ไก่ย่างมาแล้วจ้าไก่ย่างมาแล้วจ้า
นี่อย่างรถขายไก่ย่างสันติ
ไททันควันดำ
ว้ายดำขนาดไหน
เพราะว่ามัวแต่ย่างไก่
โอ
ปิ้งไปปิ้ง้มา
ไก่ไหม
ไก่ไหม
ดำอีเหรอ
แต่รถไม่ไหม้นะเอ
เออ
อสวัสดีค่ะวันนี้พบกันนะสิจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบัวระบายไประบัวสาวสิบแปดอีกเช่นเคยจ้า
มาพอมาพบกับโลลุนยังไม่บัว
Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสี่เด้อพี่น้องนะคะ
เดี๋ยวเจอราคาผ่อนจะตกใจ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เดี๋ยวเปิดราคาขายก่อน
ก็เธอบอก
เปิดราคาขายอยู่ที่
สามแสนสามหมื่นสี่พันบาทเท่านั้น
อ่ะเท่านั้นนะคะไม่พอมีโปรช่วยผ่อนให้กี่เดือน
ค่ะ หกเดือน
หกเดือนแรกผ่อนอยู่ที่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หลังจากนั้นล่ะ
หกพันหกร้อย บาทจ้า
อันนี้ต้องดาวเท่าไหร่หกพันหกร้อยเนี่ย
บาท
ศูนย์บาท
ศูนย์บาท
เอาใจเย็น
โอเค
ศูนย์บาทถ้าเกิดดาวเพิ่มค่างวดรถ
เออ ล่อง
ไปคุณรถเลย
เอออ่ะที่บอกว่าควันดำดำขนาดไหนให้ดูดีกว่าไอห้องเครื่องอ่ะ
ดวงเครื่องก่อน อ่าดวงเครื่องก่อน
อ่ะคุณใดไม่เคยเห็นกับเบิ้งซะ
อ่าอย่างล่ะอันหม้อกอสติกเกอร์อยู่
แผ่น แผ่นเพจอยู่ใส่ ลืม แผ่นเพจข้านี้อยู่ใส่บุก โอ้
กันหน้าเดิมๆนะคะ
ค่ะ อ่ะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้รถเพิ่งเข้าพี่น้อง
เครื่องนิ่งๆเลยกระจกปรับข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยว
นี่ เออ
คันนี้นะคะเลขไมล์แสนสี่มีวัดโบนให้นะคะ
ค่ะ
พวงมาลัยแต่งแต่ว่าบอร์ดเนี่ยเดี๋ยวเราเอาออกให้เพราะว่ามันเป็นบอร์ดแต่ง
เออ สลัดคอนคอน บนตัดสับตีนแตกอีกแล้วพี่น้องนะคะขวัญใจวัยรุ่นนะต้องจัดแล้วนะคะเราชอบแต่อีพ่อไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ
จ้ะ นอกกระแสแต่ซิ่ง
เออ
โอเคใครสนใจเบอร์โทรลิงก์ไลน์เดี๋ยวให้ไปบัวฝากช่องทางหน่อยค่ะ
ครับผมนะคะอันดับแรกกดถูกใจให้คลิปให้ก่อนแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ให้นำก็จะดีมากแล้วก็ใครที่อยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบนกดแสดงเพิ่มเติมโทรมาก็ได้ทักไลน์มาก็ดีอยากได้ยินเสียงก็โทรมาอยากอ่านข้อความก็ทักแชท
อยู่ต่างจังหวัดมาไหม
บอต้องมา
เพชรจังใส
มีบริการทำสัญญาให้ถึงที่
โอ้
แม่นยัง
เอากระบอก
<laughs> อะไรคืออ้ออ่ะอย่าลืมนะรับรถแนะนำแก้ว